สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการคุณหมาเหลืองครับ แล้วก็วันนี้จะมาเป็นช่วงใหม่นั่นก็คือช่วงหมาอยากเป็น Dev ครับก็เออจริงๆไอ้ช่วงเนี้ยมันจะเป็น community post content นะก็คือผมจะโพสต์ในชุมชน แล้วก็จะเป็นแบบการเขียนซะส่วนใหญ่ ซึ่ง ผมก็ลองคิดอีกที เออว่ะงั้นเราลองทำเป็นคลิปดีไหมเพราะว่าไลฟ์ล่าสุดก็มีคนถามว่าเออพี่ทำ อ่าช่วงหมาอยากเป็น Dev อีกรอบได้ไหมผมก็เออ เราปกติเราทำเป็นงานเขียนงั้นเราลองทำเป็นคลิปเลยแล้วกันน่าจะ work <laughs> น่าจะ work นะ โอเคก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกก็ถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดยังไง หรือว่ามีส่วนไหนต้องปรับปรุงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้ โอเค เดี๋ยว วันนี้เราจะมาใช้เป็นตัวละคร Squigly กัน ซึ่งโจทย์วันนี้ก็คือเป็น Squigly ตัวโจมตีธาตุไฟ diamond เนาะ ก็ไม่ใช่โจมตีแท้ก็คือออกมาในเชิงแบบเป็นตัวละครป้องกันที่สามารถใช้โจมตีได้ โอเค และตัวละครที่ผมจะใช้อ้างอิงในวันนี้เนี่ยคือตัวละครอย่างเวเลสจาก อาร์ โอ วี ก็เป็นตัวละครเหมาะกับธีมของ Squigly เนาะเออมีเหมือนแบบมันมีงูไม่รู้เป็นงูหรือโซ่แล้วเออเป็นเป็นโซ่แล้วแล้วก็เป็นตัวละครที่เลือดค่อนข้างเยอะเออเพราะว่าพื้นฐาน Squigly เป็นตัวละครที่เลือดค่อนข้างเยอะแล้วก็สามารถเล่นได้หลายตำแหน่งเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่า โดยที่เราจะมาเริ่มในส่วนของโซ่กัน โซ่มันจะออกไป เทาๆที่มีออกแดงที่ออกแดงหน่อยๆเนาะเพราะงั้นก็เดี๋ยวเริ่มเลยปุ๊บนะ แล้วก็ เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราเลือกอยู่ส่วนไหนนะ เออปุ๊บอ่าโอเค เราไปเริ่มที่สีแดงแสดงเพิ่มเติม เราปรับตรงนี้อ่าแล้วก็ลดตรงนี้ ปุ๊บ เข้มๆหน่อยแล้วก็เพิ่มตรงนี้นิดนึงอ่าโอเคตะค่ะ ปุ๊บอ่าโอเค แล้วก็เอ่อของเวเลสตรงนี้มันจะเป็นปลายใบมีดใช่ไหมเออปลายใบมีดก็เป็นสีแดงปึ๊บ ปึ๊บ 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 โอเค แล้วก็มันจะมีเหมือนกับดวงไฟอะไรสักอย่างนะก็ตรงนี้เดี๋ยวเราเป็นสีแดงเหมือนกันแต่ว่าเอาโทนสว่างกว่านี้ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บแสดงผลปึ๊บ ปึ๊บ อืมเอาออกส้มๆหน่อยดีกว่าน่าจะ work ปึ๊บ โอเค อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็โอเคเป็นสีแดงเหมือนกัน ใบมีดปลายหางปึ๊บ ปึ๊บโอเค แล้วก็ผมสีแดง ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเคปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคส่วนยางมัดผมถ้าถ้าผมจะไม่ผิดนะเวอันนี้อันนี้คือผมผมดูผมดูใน Google นะแล้วมันมองไม่เห็นด้านหลังเออเวเลสมันมัดผมตรงปลายเอองั้น เอ่อ มองไม่ชัด มองไม่ค่อยชัดว่าเป็นสีอะไร เพราะงั้นผมขออนุญาตใช้เป็น เอ่อ สี ออกแนวออกไปทางทองทองแล้วกัน เออ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ มือ มือของเวเลสด้านซ้ายด้านขวาจะไม่เหมือนกันเนาะ ด้านซ้ายจะเป็นมือเหมือนใส่ถุงมือออกแดงๆ ส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นถุงมือหนัง เอ่อ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนตรงนี้มันจะเหมือนกันหรือเปล่า เพราะงั้นก็ขออนุญาตทำไปเลยแล้วกัน โอเค ถุงมือด้าน ด้านซ้ายเป็นสีแดงปุ๊บ โอเค เออว่ะ ถ้าเกิดเราทำตรงนี้มันจะเชื่อมต่อกัน เพราะงั้นก็ เออ เออ โอเค เดี๋ยวลองดูก่อน มัน มัน work ก็เอา ไม่ work ก็ ก็ต้องตามกันไป แป๊บหนึ่ง ตั้งค่าปุ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค มันน่าจะได้ <laughs> น่าจะได้เท่านี้ โอเค ก็ตรงนี้เราเป็นสีแดงแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ลดหน่อย มันเดี๋ยวยีแดงมันแดงจัดเกิน ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ ก็ปรับ ปึ๊บ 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 โอเค มันอาจ <laughs> ผมอาจจะทำไม่เหมือน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เออ แต่ผมก็จะพยายามทำออกมาให้มันเหมือนที่สุดเท่าที่ทำได้ โอเค อืม ตรงนี้ก็มันจะออก ออกสีดำ โทนมืดๆหน่อย ปึ๊บ คือมันจะออกโทนมืดๆ แต่ว่ามันไม่ใช่ดำจ๋าๆ ออกแดงๆหน่อย แดงๆ ม่วงๆ อ่า งั้นผมอนุญาต ขออนุญาตทำเป็นออกม่วงๆแล้วกัน ปึ๊บ เออ อ่ะ นี่ประมาณนี้ ปึ๊บ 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 โอเค โอเค แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นสีทอง เพราะเวเลส เวเลสมันจะเป็นเหมือนมันผ้าคลุมไหล่อะไรสักอย่าง เออ มันจะเป็นขอบทองทอง ปึ๊บ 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 ลดตรงนี้ สีทองมันจะไม่ใช่สีเหลืองเลยทุกคน เออ อย่าเข้าใจผิด โอเค ปึ๊บ ตรงนี้ก็ เหมือนเดิม เป็นแนวมืดๆ แต่ว่ามันจะไม่มืด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะออกแดงๆม่วงๆหน่อย ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้นะ ปึ๊บ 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 โอเค ปึ๊บ โอเค ต่อไปก็สีผิว เวเลส เป็นคนผิวขาว เพราะงั้นไม่ต้องไปเก็บไฟ <laughs> มามุกนี้อีกแล้ว อยู่กา อยู่กาตมู โอเค ปึ๊บ โอเค อืม มันเหลืองไปนะ แสดงเพิ่มเติม ปึ๊บ โอเค เอ่อ ได้อยู่มั้งเออเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคคือภาพคือภาพในเว็บนี้มันจะเชื่อมเชื่อมต่อกันนะเพราะงั้นถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนสีภาพเนี่ยอีกภาพหนึ่งก็เปลี่ยนด้วยงั้นผมขอย้ายมาภาพนี้ก่อนก็คือผมต้องการเปลี่ยนสีลูกตาของ Squigly นะคืออันเนี้ยมันเป็นสีน้ำเงินอยู่แล้วเวเลสเป็นตัวละครที่มีตาสีแดงเพราะงั้นปึ๊บ ปึ๊บ โอเคแล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนเป็นตาขาวปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็ตรงดวงตาตรงนี้ตรงชั้นชั้นตาผมจะให้มันเหมือนมัสคาร่าเขาไม่ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าเรียกว่าอะไรเออไม่ใช่ไม่น่าใช่มัสคาร่าโอเค เออปึ๊บปึ๊บ ตั้งค่า เอ้ยไม่ใช่สิปึ๊บ ปึ๊บ อืม อ่ะโอเค แล้วก็ไอ้ตรงนี้เป็นเย็บอยู่ยกสีแดงแล้วกันเพราะว่าเวเลสมันทาลิปสติก ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคแล้วก็ตรงกะโหลกเอ่อบริเวณหน้าอกของเวเลฟก็จะออกไปทางม่วงหน่อยๆเนาะ เพราะงั้นตรงนี้ก็ผมจะเป็นม่วงแดงแล้วกัน ปึ๊บหัวกะโหลกออกไปทางม่วงๆแดงๆแล้วก็เดี๋ยวลูกตาผมเอาเป็น สีแดงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ปรับนี้นิดนึง อืมมันก็ไม่ใช่ มั่วปะเนี่ยมึงไอ้ <laughs> มึงมั่วปะเนี่ยเออโอเคปึ๊บเออแม่งก็แม่งแม่งก็ไม่แม่งก็ไม่ม่วงแดงหรอกเออ แล้วก็ดวงตาเป็นสีแดง ปึ๊บโอเค ชุด ชุดในส่วนนี้ผมเอาสีคล้ายๆตัวของกะโหลกแล้วกัน อืมผมว่าผมก๊อปสีดีกว่า <laughs> น่าจะง่ายกว่าเยอะโอเคคือปกติผมทำในคอมไงพอผมมาใช้ในโทรศัพท์แล้วผมไม่ค่อยชินพี่ทำไมพี่ไม่อัดในคอมเออโปรแกรมตัดต่อในคอมผมไม่มีครับยังไม่ได้โหลดโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตก๊อปสีแป๊บนึง <laughs> ปึ๊บอ่ะคัดลอกโอเคแล้วก็ไปที่ชุดเอ้ยไม่ใช่ไปที่ เชือกที่มัดอยู่แล้วก็วาง <laughs> โอ้ ลบนี่กันปึ๊บมันเกินมา ได้ไหม กูมั่วปะเนี่ย <laughs> แกมั่วหรือเปล่าหมาเหลืองทำไมมันไม่เปลี่ยนสีให้ก็ชักก็ ปึ๊บ ทำไมมันไม่เปลี่ยนสีให้ฮะ มันน่าจะมีผิดพลาดอะไรสักอย่างโอเคเดี๋ยวก๊อปก๊อปก๊อปสีอีกรอบ ปึ๊บ โอเค อ่าคัดลอกโอเคแล้วก็เดี๋ยวเลือกตรงนี้ ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็ วาง ได้ไหม โอเค มันไม่ได้เพราะงั้นเราขอข้ามไปเลยแล้วกันนะเออเอาเดี๋ยวย้ายไปดีกระโปรงก่อนแล้วกัน เออ คือกระโปรงกับกระโปรงกับไอ้กางเกงกับเสื้อของเวเลสนี่มันสีเดียวกันเลยแต่ว่าด้านข้างมันจะเป็นสีแดง แต่ Squigly มันปรับไม่ได้เพราะงั้นเราต้องเอ้ยเดี๋ยวนะทำเสื้อกันดีกว่า ปึ๊บ เดี๋ยวนะปึ๊บ โอเค ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ กูมั่วเลยกูไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเพไม่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใช้สียังไงแต่ว่าเราจะพยายามทำให้เหมือนมากที่สุด ผมว่าผมว่าเว็บมันต้องบั๊กกันแหละทำไมผมเปลี่ยนสีแล้วมันไม่ได้ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมลองเข้าและออกใหม่อีกรอบนึงนะน่าจะเป็นที่เว็บแต่เพราะผมเปลี่ยนสีไปปุ๊บมันไม่ยอมเปลี่ยนให้โอเคเดี๋ยวผมกลับมาแป๊บหนึ่ง ผมพยายามทำให้สีมันกลับมาแล้วแต่ว่ามันทำไม่ได้สักทีผมเลยขออนุญาตออกไปทำใหม่แล้วโดยที่ไม่ได้อัดเนาะเพราะว่ากลัวมันจะเสียเวลาเกินโอเคตอนนี้เราก็ได้สีที่เราต้องการแล้วถึงแม้ว่ามันจะอาจจะไม่เหมือนสักเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวเราจะทำการดาวน์โหลดเนาะแล้วก็เราจะไปยังตัวของเว็บไซต์ Card Creator อีกทีโอเคเดี๋ยวผมจะดาวน์โหลดแป๊บนึงเดี๋ยวเลื่อนลงไปข้างล่างปุ๊บโอเคดาวน์โหลด on tab อ่ะแล้วก็เลื่อนกลับไปในรูปที่เราต้องการ กดค้างไว้อ่ะกดไว้ปุ๊บ แล้วก็ดาวน์โหลดปั๊บโอเค แล้วก็ทำการไปยังตัวของเว็บ Card Creator โอเคไปเลยปุ๊บ โอเคเรามายัง Card Creator แล้วทำการใส่ภาพปุ๊บ ปุ๊บอ่ะโอเคแล้วก็ ตัวของสกุลเดี๋ยวก่อนหน้านี้เราบอกเลยนะเป็นโอเคตัวเพชรธาตุไฟโอเคเลือกเป็นกรอบเพชรปุ๊บแล้วก็ธาตุไฟโอเคเอ่อตัวของเวลกับค่าพลังก็ผมขอค่าไปแล้วกันนะโอเค เอ่อเราได้ตัวของ แอร์สีจากเวเลใช่ไหมโอเคงั้นเราจะเอา passive ของเวเลมาตั้งเป็นชื่อเลยนั่นคือตัวของ Bloody Kiss อีกปึ๊บปึ๊บเขียนถูกวะเออถูกแล้ว <laughs> เดี๋ยวจุดมาไงปึ๊บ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 โอเค โอเคตอนนี้เราได้ทั้งกรอบเราได้ทั้งชื่อแล้วต่อไปทำการโหลดรูปภาพแล้วก็เราจะไปคิดความสามารถให้กับตัวของ Bloody Kiss กันโอเคเดี๋ยวทำการโหลดภาพหนึ่งปุ๊บ create card ปุ๊บอ่ะแล้วก็ทำการบันทึกภาพ โอเคเดี๋ยวเราตัดไปยังช่วงทำไอ้เนี่ยคิดคิดความสามารถกันโอเค โอเคเข้าสู่ช่วงคิดความสามารถแต่ก่อนอื่นเลยเรามาให้ stat กับตัวละครตัวนี้ก่อนดีกว่าเนื่องจากว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ถูกออกแบบมาให้เล่นได้ทั้งตัวละครตีได้เล่นได้ทั้งเป็นตัวละครกันเพราะงั้น stat เนี่ยจะไม่มากหรือไม่น้อยเกินไปนะในเรื่องของพลังโจมตีพลังโจมตีเนี่ยผมจะให้มันอยู่ที่ หนึ่งหมื่น สามร้อยสามสิบ เท่ากับตัวของกาเซลกูแล้วก็ เอช พี แปดหมื่น กับอีก สี่สิบห้า เท่ากับกาเซลกูเช่นกัน ก็คือตีกลางๆ แต่เลือดเยอะๆทำให้สามารถรับ damage ได้ ตอนเอาไปตีก็ยังพอมี damage อยู่ ส่วน signature หนึ่งที่ผมออกแบบไว้ก็คือ เมื่อโดนตีหรือโจมตีอีกฝ่ายทุกๆ ห้าฮิตจะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์และถ้าเกิดว่าเล่นสายโจมตีเนี่ยก็การโจมตีทุกสิบฮิตจะทำการลดเลือดอีกฝ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี เนาะก็ได้ทั้งบุกแล้วก็ได้ทั้งรับเลย เวลาเราโดนตีเนี่ยก็มีการฟื้นฟูพลังชีวิต เวลาเราโจมตีอีกฝ่ายเนี่ยก็มีการลดเลือดอีกฝ่ายเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเนาะข้อดีคือเป็นการทำ damage ทางอ้อมโดยที่ไม่ต้องพึ่ง debuff เนาะปกติตัวละครที่มี damage ทางอ้อมเนี่ยส่วนใหญ่จะพึ่งพวก Bleed Miasma หรือแม้กระทั่ง Slime เนี่ยแต่ว่าตัวนี้ก็คือใช้ความเสียหายทางอ้อมเป็นการลดเลือดอีกฝ่ายแทน ส่วน signature สอง เมื่อโดนตีจะได้รับมิเตอร์ สองเปอร์เซ็นต์ต่อฮิตและเมื่อใช้ Blockbuster เนี่ยจะทำการติด Armor Break สิบห้า วิแล้วก็ลบ buff อีกฝ่าย สอง buff ถ้าเกิดว่าเอาไปยืนป้องกันข้อดีคือสวนอีกฝ่ายได้ไวและแรงมาก เพราะว่ามีตัวของเพิ่มมิเตอร์ต่อฮิตแล้วก็มีตัวของ Armor Break สิบห้า วิ ในส่วนของลบ buff เนี่ยก็ข้อดีก็คือไว้แก้ทางอีกฝ่ายเนาะเวลาอีกฝ่ายมี Blessing หรือตัวของ Final Stand และถ้าเกิดว่าเล่นสายโจมตี สายโจมตี Squigly เป็นตัวละครที่ใช้ Blockbuster บ่อยอยู่แล้วเพราะงั้นตัวมันเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ลบ buff บ่อยมากๆ แล้วก็โจมตีแรงมากๆ พอเอามาบวกกับ เอส เอ หนึ่ง เนี่ยก็ทำให้เป็นอีกหนึ่งตัวละครสายโจมตีเนาะที่ทั้งอึดทั้งแรงในเวลาเดียวกัน ส่วนจุดอ่อนที่ผมคิดไว้นะ สายป้องกันตัวมันเป็นตัวละครที่แพ้ตัวที่ฮิตน้อยๆแต่แรง แล้วก็เป็นตัวละครที่แพ้ invert เป็นอย่างมาก เพราะว่าตัวมันเนี่ยมี heal ที่แรงมาก แต่ว่าไม่มีลบ debuff เลย ถ้าเกิดว่าเจอ invert เข้าไปแล้วตัวนั้นเป็นตัวละครที่ฮิตเยอะๆอย่างตัวของไซคิดเนี่ยโอ้โหตัวนี้แม่งตายอย่างไวกับอีกวิธีหนึ่งก็คือโจมตีตัวดีด้วย precision ครับ เลือดจะได้ไม่เด้ง ส่วนสายโจมตีจุดอ่อนที่ผมคิดไว้ก็คือตัวเนี้ยมันแพ้คุมมิเตอร์ เพราะว่าตัวละครตัวเนี้ยมันจะลบ buff ได้ก็ต่อเมื่อต้องใช้ บี บี เท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าตัวมันใช้ บี บี ไม่ได้ก็เท่ากับว่าตัวมันจะลบ buff ไม่ได้ ใช้ได้แค่ตัวของ เอส เอ หนึ่ง แล้วก็ เอส เอ หนึ่ง เนี่ยมันก็แพ้พวก auto block ด้วย แล้วถ้าเกิดถามว่าพี่ครับพี่ออกแบบอย่างเงี้ยมันโกงไปไหมก็พูดตามตรงครับว่ามันโกงไปหน่อย คือคือผมสงสาร Squigly ไงเออ Squigly เก่งๆ มันไม่ค่อยมีปกติ Squigly เราเล่นอยู่ สอง ตัวนั่นก็คือตัวของไอ เลิฟคราฟแล้วก็ตัวของพอเตอร์กัสผมเลยอยากให้มันมีตัวเพชรเก่งๆบ้างเพราะว่ากาเชลกูแล้วก็เครปแดงเจอร์มันก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อ๋อใช่ แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากลองเล่นนะครับ ใครอยากมีสีเป็นของตัวเอง ใครอยากลองออกแบบการ์ดด้วยตัวเองเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ที่ช่องอธิบายเนาะ ก็สามารถกดแล้วเข้าไปเล่นกันได้ ส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หรือว่ามีส่วนไหนที่อยากให้แก้ไขเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เช่นกัน คลิปนี้ก็ <laughs> คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ เออ ผมไม่รู้แล้วว่าจะทำอะไรต่อดี ก็เจอกันคลิปหน้าผม รอดู feedback นะครับ โอเคครับ bye